วันนี้เราอยู่กับค่าย Honda สอง คันนะจ๊ะ Naked เหมือนกัน ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet นะจ๊ะเอาว่าออปชั่นและเครื่องยนต์ใหม่หมดทุกอย่างนะจ๊ะอ่ะฟังเสียงนิดนึงก่อนนะครับ เป็น สอง สูบที่เสียงไม่เหมือนชาวบ้านเลยนะจ๊ะ เจ็ดห้าศูนย์ Hornet ไอว่าแรงม้า เก้าสิบ กว่าตัว ซี ซี ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะจ๊ะ ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะแรงแน่นอน แต่ตัวนี้ทำไมหน้าตาคล้ายๆกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะฮะ ตัวนี้นะก็เป็นเครื่อง สอง สูบนะอยู่ที่อาตีไป ห้าร้อยแล้วกันนะ แต่ ซี ซี ของมันจริงๆ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซี ซี นะ แรงมาก็เกือบ ห้าสิบ ตัวแล้ว ประมาณ สี่สิบ ปลายๆประมาณนั้นอ่ะฟังเสียงท่อเดิมนิดนึงนะฮะ ท่อเดิมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเสียงโหดร้าวเหมือนกันนะ ก็สองตัวนี้หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับ เพราะว่า Honda เหมือนกันเนาะ ดูเผินๆอาจจะเหมือนกันนะ แต่จริงๆไม่เหมือนนะฮะอ่ะความแตกต่างของมันสองอันนี้ค่อนข้างจะเยอะนะ ไฟหน้าก็อาจจะคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าไม่เหมือนกันเลยนะฮะ เห็นปะนี่อันนี้เป็น เจ็ดห้าศูนย์ นะ Hornet นะ เครื่องบล็อกใหม่ขนาดใหญ่หมดทุกอย่าง แต่ตัวนี้จะเป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ นะ เห็นปะก็โช้คหน้า upside down ดิสคู่เหมือนกันนะฮะ ก็ปั๊มจับโช้คเหมือนกันนะฮะ แล้วก็สองสูบคล้ายๆกันเลย ประมาณนั้น แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ แรงม้าเกือบร้อยตัวไอ้ว่าแรงและขี่มันแน่นอนนะ Naked ที่ขี่มันต้องตัวนี้ เครื่องใหม่หมด ระบบข้อเหวี่ยงก็ถือว่าเสียงค่อนข้างจะเพราะสุดๆนะครับประมาณนั้น ก็ตัวนี้สภาพโคตรใหม่ป้ายแดงนะฮะ ราคามือสองของเราก็ไม่ได้แพงนะฮะ เจ็ดห้าศูนย์ Hornet นะ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ อ่ะ ก่อนที่จะไปรู้ราคาเรามาดูหน้าจอกัน แต่ก็มาดูหน้าจอนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ ทรี เอฟ ที นะ มีระบบ Traction Control จอใหม่หมดทุกอย่างปิดเปิดได้นะฮะ ระบบโหมดเราปรับได้แล้วแต่เรานะประมาณนั้น ค่อนข้างที่จะแบบครบเครื่องนะ เรื่องเทคโนโลยีประมาณนั้น ก็หล่อและเท่ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้ราคาบอกเลยก็ได้นะฮะ ราคามือหนึ่งโคตรแพงนะ กลายมาเป็นมือสองนะ ราคาที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ เริ่มต้นฟรีดาวน์ก็ผ่อนกับเรานะ ไม่ได้แพงนะ อยู่ประมาณ หกพัน ต้นๆเท่านั้นนะฮะ ส่วน ห้าร้อย นะฮะ หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้แพงนะ ราคาแสนต้นๆนะฮะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณแสนสองแสนสามแสนสี่แล้วแต่ปีนะ แต่ตัวนี้อยู่ประมาณแสนสามนะ เพราะว่าโช้คหน้า upside down ตัวใหม่ปีประมาณ ยี่สิบสอง ประมาณนั้น ส่วนตัว เจ็ดห้าศูนย์ ประมาณปี ยี่สิบสาม นะฮะ ตัวนี้ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สามพัน ไปปลายถึง สี่พัน ต้นๆนะฮะ ตัวนี้นะ ก็ราคาจับต้องง่ายเริ่มต้นฟรีดาวน์ทั้งสองคันนะ ประมาณนั้น ก็ใครอยากได้รุ่น สอง คันนี้นะ สภาพใหม่ๆ นึกถึง B.O.Y BIGBIKE นะ เพราะว่าของเราเหมือนเช่นเคยนะฮะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ค่าโอนก็ฟรี ภาษีพรบก็ต่อให้ครบทุกอย่างนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ อยากได้รถที่พร้อมขับ พร้อมที่แบบว่าแค่มาจองทำสัญญาอย่างเดียว นอกนั้นเราจัดให้ลูกค้าทุกอย่างนะ ลูกค้าไม่ต้อง จัดอะไรไม่ต้องเตรียมอะไรไม่ต้อง service อะไรนะ เรามีการ service มีบริการรับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งหมื่น กิโลเลยหนึ่งปีคือ คุ้มสุดๆแล้วอะนึกถึง B.O.Y คือ ครบสุดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะฮะ นึกถึงรถบิ๊กไบค์มือสองต้องนึกถึง B.O.Y BIGBIKE นะครับ